ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณโช
ครับผม
อยู่กับผมนะฮะ Resident Evil หกมาต่อภาคครับ
ใช่
อันนี้
อันนี้ย้ายห้องเราใช่ไหม
ดำน้ำครับ ใช่ครับยังละ เฮ้ยโชว์แล้วมันจะไหวไหมเนี่ย
นี่นี่ spacebar นี่
นะทำไมอ่ะ
เออ
นี่ อาจารย์ครับ อันนี้เราต้องดำน้ำครับ อาจจะนานหน่อย
อู้สวยมากเลยเฮน่า
ไปดำลง มาแล้ว let's go
เห็นแล้วเหงาเลยครับ
ว่ายน้ำช้ามากเลย เงียนครับเงียน
กด spacebar ค้างเลย
เออว่ะไม่บอกกู
เอ้ยกดไม่กับมันค้างไม่ได้มันต้องกดทีละนิด
อ๋อต้องกดรัวๆต้องกดรัวๆ ไปครับ ไปครับ let's go
นี่นี่ครับทางนี้มีทางหายใจอยู่ครับ
ไม่หายครับเขาเรียกว่าผมโหด หายใจหายใจ
เฮน่าสวยอู้สวยจัด
เฮ้ย
อุ้ยลีออนอย่าเข้ามาได้ป่ะกำลังดูเฟรมเลย
อะไรอะไรครับกำลังลงฮึบ เอาไปครับ swimming ครับ
ระวังนะครับมีมีปลาบึกมีปลาดุกด้วยนะครับ
ต้องทำไงอ่ะถ้าเจอแบบ
ระวังซอมบี้นะขยับนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ย ปลาดุกยักษ์ปลาดุกปีศาจ
ปลาหมึก กูไปไงอ่ะ
ไปซ้ายดิ
เอาทางซ้ายเหี้ย
ตอนนี้คุณวายกำลังจะตายนะครับ
ใช่ครับเลือดผมเหลือหลอดเดียวครับ
แป๊บนึงเราหาทางขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราตายกันหมด
ไม่งมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเฮ้ยซอมบี้ไม่เอา
อุ้ย ไม่ซอมบี้อยู่ในน้ำไม่มีผล
ใช่เหรอ
เออ
แต่ถ้ามันลุกมา
ก็ปิดจ็อบ
เฮ้ยหายใจไกล
นี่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 
เหี้ยนี่ โอ้ยเหี้ย โอ้โห
อะไร
กูลงเลย
โอ้ศพซอมบี้นี่ว่ะ
ถ้ามันจับไหล่กูอยู่ดีมีตัวหนึ่งจับไหล่กูไอ้เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยเจอของ
ขวาซ้าย ดูในน้ำได้ด้วย
อะไรอะไปไงอันนี้ทางนี้ต่อไปครับ
กดคิวดูได้ด้วยในน้ำโคตรเฟี้ยว
เออ
ไฮเทคจัด
เห็นอยู่เห็นอยู่
โคตรคนจีนอ่ะ
อย่าจับเอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วโชว์โชว์ สวยเพื่อนกูว่าแล้วมันต้องมีตัวจับไหล่กู
ดังไง
จับไปกูจับกูอีกดิ อย่านะข้างหน้าไม่ชอบ ไปโชว์ก็นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไง ตบ
นี่เพื่อนผมช่วย คือมันใส่มาอย่างนี้คือมันชินแล้วไงครับ เจอพวกขี้
ข้างบนหายใจได้ข้างบนหายใจได้
ไม่มันต้องเปิดท่อ let's go
แข็งแรงแต่
โอ้ยใต้น้ำแรงโน้มถ่วงโอ้โหมันแรงโน้มถ่วงแม่งดึงแรงจัดเลย
ขนาดในน้ำยังหายใจ
เออ เออเออ เอามาเจอกันมา
<laughs> เออบโตโกมา
โอ้ย baby เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว โอ้โห
แย่โอ้โหล
โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะเหี้ยปลาดุกเหรอ
โดนปลาดุกปลาดุก กดกดอะไรเนี่ย กดอะไรเนี่ย
อุ้ย checkpoint
โอ้ยปลาดุกปลาดุกอุ้ยปลาดุกสเปซปะ
ไอ้บ้า ต้องกดอ่ะ
โอ้โหรีลงปากเลยอะวะ
ดูตัวนี้เห็นดูอยู่ พวกกูอยู่ไหนนะไอ้เจ้าหลัง ต้องกดอะไร
โดนปลาดุกคาบ
กด spacebar บอกอ่ะยึดเข้ดึงดึงอะไรอ่ะจับจับนี่มันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ดึงไงเนี่ยแท่นอะ
เออ อย่าชอบอย่างเงี้ยแหละแอนิเมชันอย่างเงี้ย
โอ้ เล่นบีบอยอุ้ยฉลามอุ้ย
ไหนมึงบอกว่ายากวะ
เฮ้ยไม่ทัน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 หรอไม่ทันหรอไม่ทันหรอไม่ทันหรอทัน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 อู้ทันถูเกือบ
ก็ไม่ยากนี่หว่า
สวบ
นี่นี่คือเล่นแค่นี้ใช่ไหมเดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันเปิดปรสิตให้แทงวะ
ไม่ปะ เหี้ยกดโคตรเร็วอ่ะทุกคนเห็นไหมครับว่าผมกดเร็วมาก เพราะว่าผมใช้สองนิ้วแบบกดบู๊เลยอ่ะไอ้เหี้ย ที่กูสอนในโชว์ที่โรงเรียนอ่ะที่ทำ
อืม
อะไรอ่ะ เย้ไอ้เหี้ยดูกูเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กดโคตรเร็วเดี๋ยวดูดิดูดิดูดิไม่ได้แฮกนะใช้สี่นิ้วนะครับเมื่อกี้เฮ้ยอะไรคลิกวาย
งาน
แทงให้
ปลาดุกไปมันกากวะ
ตาบอดซะ เป็นกูกูว่าน่าจะแบบแค่แบบหายใจหายใจไม่ทันโอ้โหเยเก้ลีออน
เฮ้ย
เทพเจ้ากันในการดำน้ำ
อื ม
เฮ้ยใครอ่ะ
สวยจัด
กูต้องขึ้นยังไงอ่ะทางนี้อ่ะ
That thing's still around here.
เนี่ยฮะอุ้ยจะสวยจังเลยอ่ะ
Okay,
เฮน่า
I'll find a place to climb up.
กูว่ากูโดนปลาดุกแดกแน่เลยวะ
หาทางว่ายน้ำไปเรื่อย
นี่นี่นี่มันมีคิวทางคิวบอกอยู่
ๆเอาหนึ่ง
ว่ายน้ำอยู่
เก็บของก่อน
Why is this a swimming เฮ้ยไอโชว์มึงต้องมาเปิดประตูให้กูงั้นกูไปไม่ได้ เลือกกูต้องรอดไปได้วะ
Helena,
เออใ ช่
can you do something about these bars?
เป็นกูกูรอดไปนะ
I can try. Hold on.
จะบอกนะว่ามันจะมีอะไรตัวเหี้ยอะไรให้กูไหมเนี่ย เร็วเฮเลน่าสวยไป
เนี่ยได้
ไปลงมาแล้วมา อย่านะปลาดุกไม่เอานะไม่ชอบ
ว่าแล้วมันแปลก
นั่นไงกูว่าแล้ว
ๆนี่ไง ต้องยิงช่วยเหรอ
ต้องทำ spacebar กูต้องกด spacebar รัวๆไอ้เหี้ย
เรายิงช่วยแล้ว
ไว้ ไปต่อ
Thanks.
ไปไปต่อแตง มันมาอีกมันจะมาอีกโชว์แล้วมั้ง
Helena?
เอลีน่า ช่วยกูด้วย spacebar รัวๆกดอยู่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  สวย
Thanks.
แตงไอ้เหี้ยแต่แต่ตอนใกล้นี่แหละไอ้โชว์เราอีก
รีบมา รีบว่ายมา
เฮ้ยเฮ้ย กดรัวๆแบบรัวๆปุ๊บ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 ตรงกูสองไงตรงกูสอง ช่วยกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ยไปเกิดเป็นลีออนเกิดเป็นพระเอก โอ้ยไอ้โชสวย
สไนเว้ย
แม่เกือบตาย นะครับเฮ้ยอย่านะตอนจบตอนขึ้นไม่เอานะ โอเค let's go พวกเราเอาอีก
แป๊บนึง
reload อะไรปืนให้ความโอ้ยมึงดูดูดิกูจะตายเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่มียาอะไรให้เลย มีแต่ตัวกับหัวใจที่เราจะเล่นกัน
สู่สวรรค์ดีมากโอ้โห
โอ้ มันให้กูดำน้ำอีกแล้วอ่ะโอ้โห
เล่นน้ำเล่นน้ำหน่อยวะเอ้ยอย่าเรายิงกันวะ
เฮ้ยโอ้โห นึกยิงนี่มันยิงนี่มันยิงนี่มัน เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ slow มี slow ให้ด้วยเยสทำดีนะนี่เฮ้ย เอาตายหมด
ตายคู่เลย
คือเหี้ยอะไร
อ๋อ ใช้ต้องใช้กระสุนไอใช้ปืนอื่นได้วะ
เออ
แต่ยังไม่รู้ไงใช้ปืนกลดีกว่า
มีมีมีความผิดพลาดนิดหน่อยครับ เนี่ย เนี่ยยิงดิ เนี่ยยิงนี่มัน
เมื่อกี้มีเนี่ยในถัง ที เอ็น ที ยิงได้นะ
ยิง เฮ้ย ยิงไม่ทัน เอ้าเหี้ยอะไรอะ แจกระเบิดเหรอ
เฮ้ยพาได้ด้วยโอ้โห
เฮ้ย ไอ้โชว์โชว์โชว์ damage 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 โชว์
งอกมาดิ
เฮ้ยสปิกมาหมดอ่ะเจ็ดเก้
เข้ามา เกือบ
reload ก่อนครับเป็นรุ่นใหญ่ต้อง reload reload กระสุนใต้น้ำยังไงวะอ๋อต้องกดที่ขวา เฮ้ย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 เอเทียนดี เฮ้ยกูต้องยิงกูต้องยิงโอ้โห
อู้ โคตรเฟี้ยว
เฮียนี่สนุกสุดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เฮียที่เล่นมาเนี่ย เอ้า
จบแล้วเหรอตายไวจัง จบแล้ว
ลงน้ำแบบ จุ๋ม ปัง
ตุ่ม
เฮียเทพแห่งการ swimming ทำไมผมอยู่ใต้น้ำทำไมทรงผมอยู่ใต้น้ำยังเฟี้ยวอยู่วะเรียอน เฮียผมแม่งเฟี้ยวอีกไอ้เหี้ย
แต่ก็
เมื่อผมตอนเมื่อผมกูตอนอาบน้ำเลยเหี้ยแม่งผมจะยาวถึงถึงแก้มเลยตอนเนี่ย ถ้าแบบไม่ไม่เอาไปข้างๆ
เอ้ย โอ้โห
โอ้ยนี่คือจบ chapter แล้วเหรอ
ชุ่มฉ่ำแล้ว นายชายเราออกมาข้างนอกแล้ว
He's sterilizing the area.
And destroying the evidence.
ว่าไอ้เหี้ย chapter ต่อไปแบบมีมีแบบติดติดแบบสถานะแบบไม่สบายอ่ะ นี่ไงเมียน้อยพี่วาภาคที่แล้ว
Thank God you're still alive.
Where's Simmons?
After speaking with you, he left.
เป็นที่ไหน
In a hurry.
เออฉัน เจอเชื้อหมูปิ้งอิสลามช่วงที่แล้ว
Shit.
Where did he go?
นั่นเหรอ
หมูปิ้งสลาม
As he was leaving, he was talking to someone on the phone.
มันกลับมาอีก แล้วเหรอใช่มันกลับมาอีกแล้ว
He didn't sound too happy.
แล้วเห็นเขาบอ กว่า
Any way we can find out where he went?
คนนี้เป็นคนสร้าง จริงเหรอรู้คน สร้างอยู่ในสำนักงาน
Don't worry.
พวกเรา
I've got a tail on him. He's on his way to the airport right now, where his private jet is preparing to leave for China.
นี่ไง หน้าของ มัน ผู้สร้างคนต่อไป
สร้างหมูปิ้ง
เดี๋ยวกูพาผู้หญิง
China.
นะอยู่จีนเหรอ
Yes. Take a look at these.
ใช่ตอนนี้มันกำลังแพร่เชื้อโคโรนาไวรัส อะไรอะไฟ ระเบิด
What happened?
คืออะไรอะ
Another bioterrorism attack.
โคโรนา ไวโคโรนา ไวรัส
เออ
The B S A A
ไงไม่รู้เหรอ
มึงเดี๋ยวมึงพาผู้หญิงเลยกูพาก
confirmed it was the same one used in Eastern Europe six months ago called the C virus.
เดี๋ยวกูพากเออมัน คือเชื้อโคโรนาไวรัส แล้วก็เป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่
C virus.
สายพันธุ์ใหม่งั้นเหรอ
โคโรนาไวรัส
We saw cocoons just like that here.
เฮ้ย
We need to stop Simmons and take him into custody right away.
เฮ้ยคุณ ทำไงก็ได้ให้หยุดฝั่งนั้นนิดนึง
We have no evidence.
เราไม่มีเอ่อความสามารถ
And right now, you two are on the top of their list of suspects.
ที่หยุดได้ เนื่องจากโคโรนาไวรัสเป็นโรคระบาด
No.
แย่แล้ว
เฮ้ยภาคที่แล้วเจอหมูปิ้งภาคนี้ต้องเจอโคโรนากันเหรอ
Listen, Hunnigan.
เออโอเค เดี๋ยว ตอนนี้ฉัน
I need you to fake our deaths.
กำลังจะออกจาก
Can you do that?
อะไรอะ คุณ
What?
อะไรอะ
Of course.
ตอนนี้ฉันอยู่
หมูปิ้ง
They'll figure it out eventually.
หมูปิ้งเริ่มจะกลายพันธุ์อีกแล้วล่ะ
What are you going to do?
<chuckles>
เราต้องไปที่ไหนต่อ เออ
We're going to China.
เราต้องไปที่จีน
ไชน่าไง
ชิงเชิงชางชงชิงชิงเชิงชางชงชง
เฮ้ย เฮ้ย chapter ไหมหรือว่าไม่เล่นแล้ว
เออพอละเออคราวนี้ see you again to next time นะครับ เจอกันนะครับ goodbye จุ๊บ
ไร
มัว มัว